ยกขึ้นมาครับตีติดเลยครับลูกนี้ครับพี่เอกผัดไทยครับยัง ยกขึ้นมาลูกนี้ครับรัฐวิทย์ขนส่งโอ้โหคุมโซนห่างๆครับ นะครับ ถ้าโยนแก่นเนี่ยออกทางด้านซ้ายหรือด้านขวาแล้วไปติดเส้นนะฮะหรือไม่ถึง50เซนตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นแก่นลูกดีนะครับต้องเล่นนะครับ เมื่อก่อนนี้ถือว่าเป็นแก่นฟาวครับ นะฮะปรับเปลี่ยนมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ครับเส้นข้างนะครับ ไม่กำหนดนะครับว่า50เซนนะครับเส้นข้างนี่ติดเชือกก็เล่นได้ครับนะครับกติกาใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นด้านหัวสนามนะครับ50เซนครับแล้วก็วงกลมนะครับให้ห่างจากสิ่งกีดขวางครับ1เมตรนะครับ มาดูครับพี่เอกผัดไทยครับ ยกขึ้นมาครับ ครับ นี่ครับถ้าตีไม่เล้าใจครับแต่ประสิทธิภาพนี่เหลือล้นครับเต็มเหล็กทุกลูกครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับป่าโจก็ขึ้นดีเหลือเกินครับไม่หลุดเลยฮะ ยกขึ้นมาครับตีติดเลยครับลูกนี้ครับพี่เอกผัดไทยครับยังไม่ผิดเลยจริงๆครับทุกคนดูครับ ใครที่ไม่เคยเห็นพี่เอกครับนี่เป็นครั้งแรกครับเปิดโชว์ฟอร์มได้อย่าง ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับนะครับ ยกขึ้นมาครับเอาครับพี่ตุ่นนะครับสวนคืนบ้างครับ พี่โจบอกยังอย่าตีครับเข้ามาก่อนครับ โอ้โหยังไม่เปลี่ยนครับ โอ้โหครับงานนี้ครับจะโดนกี่แต้มครับพี่ ทีมป๋าโจครับ นะครับในกติกานะครับผมก็ นะครับ ต้องอย่างวงกลมนะครับ เส้นข้างนะครับต้องห่างจากสิ่งกีดขวางประมาณ1เมตรนะครับ อย่างเห็นป้ายแดงๆไหมครับนะครับถ้าไปชิดนะครับใกล้กว่า1เมตรไม่สามารถเล่นได้นะครับต้องขยับวงกลมขึ้นมาครับ นี่ครับพี่เอกผัดไทยลูกนี้ยกเลยครับ ป๋าวิทย์บอกไม่เป็นไรแต่ป๋าจัดการเองครับ ครับป๋ารัชวิทย์เหลืออยู่2ใบในมือครับตีโดนรับ1ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับโดนครับแต่เขี่ยไปฮะ เอาครับตีเพื่อเก็บแต้มครับป๋ารัชวิทย์ขนส่งครับ ยกขึ้นมาโดนเก็บแต้มไปได้ครับ1คะแนนครับรัฐวิทย์ขนส่งครับเป็น7ครับ